สวัสดีครับ ก็จะมาเล่นหมากฮอสออนไลน์ครับ แอปหมากฮอสขั้นเทพ กระดานแรกเดินก่อนครับ คู่ต่อสู้เดินแบบนี้นะครับ จะเล่นเป็นกองโจรหลังครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะรับแปลกๆดูครับ ก็27 23ครับ แล้วเดี๋ยวตามด้วย24 19ตรงนี้เล่นได้2ตัวนะครับ31 27กับ32 27ก็ตัดสินใจเล่น31 27นะครับ เป็นทรงกันไก่หลบไหมครับ ไม่หลบโดน2นะครับ18 15ถ้าเดิน1 มา5นี่ก็จะต่อพุ่งเข้าไปเลยนะครับ18
อืม
14ตัดสินใจหลบ ตรงนี้ก็ต่อนะครับ19 15ล็อกคอไปเลยครับ16ตัวเดียวนะครับ ก็จะล็อกเบี้ย11 7และ3นะครับ3ตัวเลยครับ เดินไม่ได้
อืม
ตัวนี้2ตัวนะครับที่หน้าเดิน26 22กับ26 23
อืม
ก็ตัดสินใจนะครับเดิน26 23ตามด้วย30 26คู่ต่อสู้เดินได้2ตาครับ6มา9กับ6มา10 5มา9ไม่ได้นะครับโดนยิง2 18 15 6มา9ก็26 22ตรงนี้คู่ต่อสู้หมดตาเดินนะครับ หมดตาเดินครับ
Hmm.
ต้องต่อลงมานะครับต่อลงมาก็โดนกินฟรี 22 18 นะครับแทรกกินฟรี
Hmm.
แทรกครับ ตรงนี้โยนให้กินนะครับแล้วก็ฮอตตา2กิน2กินเท่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เบี้ยเรามากกว่านะครับตัวหมากเรามากกว่า ถ้าเข้าฮอตก็ต่อเลย ไม่เข้าฮอตตรงนี้เราก็บังคับเลยครับ 23 18 เข้าก็ต่อ ตัวหมากมากกว่านะครับ พยายามแลกทิ้งครับ กระดานที่2เดินหลังครับ เมื่อกี้คู่ต่อสู้เดินโจรหลังใช่ไหมครับ กระดานนี้ผมเดินโจรบ้างครับ ตรงนี้ผมไม่รีบไปเป็นโจรนะครับผมไม่กลัวนะครับถ้าคู่ต่อสู้จะกันนะครับ ไม่กลัวครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นทรงหมากมาตรฐานหรืออีปุ้มนะครับ เราต้องรีบไปนะครับถ้าเขามากันแบบนี้เราเป็นรอง ถ้าเป็นรูป3ตัวเรียงแบบนี้เราไม่กลัวครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้เป็นรองแล้วนะครับ ถ้าปิด 26 22 เราเดิน 7 มา 10 คู่ต่อสู้ น่าจะติดแพ้แล้วครับ โอเคครับ ถ้าเขาเดินนะครับตัวอื่นถ้าไม่ใช่ 21 17 เราจะเดิน 15 19 ถ้าเดิน 21 มา 17 เราจะเดิน 1 มา 5 นะครับตั้งต่อโอเคครับตัวนี้ 21 17 เรา 1 5 ตั้งต่อ คู่ต่อสู้หลบเราจะเดิน 15 ไป 19 นะครับ กับแรกกิน เรากินตัวบนก่อน ตรงนี้คู่ต่อสู้เดินได้2ตัวนะครับ เดินตัวไหนก็ เราจะเดิน10ไป15ครับ
Hmm.
ก็เดินได้2ตัวนะครับ10 15กับ9 13ที่น่าจะเดินนะครับ
Hmm.
ก็เลือกตัวที่ดีที่สุดครับ10 15น่าจะดีที่สุดครับ ตรงนี้ก็ต่อลงไปเลยครับ คู่ต่อสู้จะเดินได้ตาเดียวนะครับ แต่เราจะเดินได้อีก2ตา
Hmm.
คู่ต่อสู้หมดตาเดินก่อนครับ ตาไหนดีครับ27หรือ26 27ต่อไปคู่ต่อสู้จะเส้นนะครับ22 18แน่นอน เราก็ต้องเลือกตาที่ดีที่สุด37 หรือ38ก็38นะครับ
Hmm.
ถ้าก็เส้นแล้วแทรกเราก็จะปิด82เส้นแล้วแทรกนะครับ ปิดนะครับ82เขาโยนให้กินคนละตัว ตรงนี้เรายังได้เปรียบ1ตัว นะครับ และมีโอกาสเข้าฮอตก่อน ก็แลกกินเลยครับตัว มากกว่า ชวนแรกครับมากกว่า ไล่กินเลยครับ ไล่กินอีก ไล่กินอีกครับ แลกให้ได้ครับ กระดานต่อไปเลยครับ คู่ต่อสู้จะตัดหน้านะครับ ย่อเขาไม่ให้ตัด บางทีคู่ต่อสู้ถนัดนะครับตัดหน้า ไม่ตัดหน้านะครับขึ้นสูงเลย คู่ต่อสู้นะครับเล่นตัดข้าง ตัดข้างเราก็จะตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้น นะครับ ก็รับตัดข้างได้ดีนะครับทรงสามเหลี่ยมสั้นนะครับ28 24ครับทรงนี้ครับสามเหลี่ยมสั้น เอาไว้เล่นนะครับรับ ตัดข้าง แล้วก็เดิน24ไป20ก็ดูคู่ต่อสู้นะครับเดินอะไร ถ้าเดิน3 7นะครับตัวนี้ส่งโปรแกรมจะตียาก ถ้า2 7นะครับตัวนี้ติดรูปแพ้ครับ เราก็เดินเรียบๆนะครับ27 24โอเคครับตรงนี้ถ้าแก้ไม่เป็นนะครับ ก็ อาจจะแพ้ได้ครับ ถ้าเดิน3 2 28นี่คู่ต่อสู้ต่อ15 19นะครับไม่ดีครับตรงนี้ จังหวะนี้ต้อง ทิ้งล่มนะครับโยน22 17ให้กินนะครับ แล้วก็30 25ยอมเสีย4ตัว เพื่อจะกิน2ตัวเข้าฮอต แล้วก็ จะได้กินอีก1ตัวครับ ครับได้กินอีก1ตัว เป็นรอง1ตัว นะครับ แต่มีฮอต เดี๋ยวมาไล่กินคืนอีก1ตัวก็จะได้เปรียบ ก็ดูคู่ต่อสู้นี้ก่อน ตรงนี้ก็พยายามนะครับ กินคืนให้ได้ ไล่กินตานี้ครับ ถ้าเรากินคืนได้อีกหนึ่งตัวก็จะตัวเท่ากันแต่เรามีฮอตก็จะชนะแน่นอนครับ หลบเราก็ไล่กินอีก ตัวเท่ากันเราก็ชนะแน่นอนครับเรามีฮอต
Hmm.
ไปยึดตากลางครับ แล้วก็วิ่งฮอตนะครับสายกลาง ก็วิ่งอยู่เส้นกลางครับ ก็ไปดูกระดานที่4นะครับกระดานสุดท้ายนะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็เดินหลังจะเล่น3ตัวเรียงครับ หมาก3ตัวเรียงเดินหลังนะครับเป็นหมากพื้นฐานที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆนะครับ ฝึกให้ชำนาญนะครับสู้ได้ทุกหมาก คู่ต่อสู้เล่นหมากมาตรฐานตัดข้าง โอเคครับเดินตัวนี้ก็เป็น แต้มมังกรหยกนะครับเป็นแต้มธรรมดาเราต่อเข้ากลาง คู่ต่อสู้เดิน27 24เราก็ทิ้งล่มนะครับ94นะครับ ตรงนี้ก็เป็นล็อกนะครับพื้นฐาน ก็มาดูครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้จะเดินตัวไหน เดินตัวไหนเราก็น่าจะเข้าฮอตนะครับตรงนี้
Hmm.
อันนี้เราหลบไปก่อนครับเขาก็กินนะครับ เข้าฮอตเลยครับ ตรงนี้ถ้าเล่นยาวๆนะครับเราเอาฮอตมาตา9แต่ตรงนี้นะครับเราเลือก เล่นง่ายครับบังคับเสมอ คู่ต่อสู้จะต้องเดิน9ไป6นะครับไปเข้าฮอต แล้วเราจะต่อ2 23 26
Hmm.
บังคับเลยนะครับคู่ต่อสู้จะฝืนไม่ได้นะครับตรงนี้ นี่ครับคู่ต่อสู้ฝืนนะครับ ก็โยนให้กินนะครับกิน2แล้วก็มายึดตากลาง ก็โอเคครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ